สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม ก็มื้อนี้ก็ แอดมินก็ได้มาบ้านแล้วครับผม เป็นวันหยุดครับผมยี่สิบ ยี่สิบห้าถึง วันที่ยี่สิบแปดครับผม มีโอกาสได้มาบ้านนะครับ บ้านเหล่าใหญ่ครับตำบลเขวาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม พาเบิ่งบรรยากาศ ตอนแลงๆอยู่บ้านเฮาครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ ตรงไปนี่ก็จะเป็นอาสามาตปากทางครับบ้านปิ่งไก่อาสามาต น้ำบ่มีเลยครับเบิ่งนี้โอ้แห้งอยู่ครับยังบ่ได้ นี่ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเอ้า อีพอเราเกี่ยวหญ้ามาแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ เอาพอเจ้าเกี่ยวหญ้าแล้วเหรอวะโอ้โหไม่บ่ทัน
เกี่ยวหญ้า
บ่ทันเลย
ไปเห็นมันกินมันเศร้าที่ข้านลูก กันบ่เกี่ยวเดี๋ยวนี้มันก็ โอ้ยแค่นี้ก็แนวถาม
เฮ้ยมาบ่ทันเลย เกี่ยวหญ้าไปให้งัวครับผม มื้อเช้าจังบ่ได้เกี่ยวแล้วว่ะ
ฮะ
เออ
นั่นไม่กลัวฉัน ข้องทางสาเลย
พาเบิ่งน้ำ
เป็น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 หึงคนตกน้ำตาย
พาเบิ่งน้ำอยู่สาบ่ทันเต็มสาเด้อครับน้ำก็ได้
บ่แล้ว
ปีนี้น้ำบ่ทันเต็มสาอยู่น้ำอยู่ไร่นาก็ยังมันมีอยู่
อยู่สาหัวนางเครื่องสาหนึ่งนี่ไหมคือคนตกน้ำตายบ่
อยู่ไส
ก็คนบุญบุญน้ำตายบ่ ถึงบ่กล้าลงไปเบิ่งว่ะ บ่กล้าลงไปเบิ่ง
โอ้บรรยากาศก็
นี่ไหม
ช่วงนี้ก็ประมาณครับ หกโมงแลงนะครับตะเว็นยังบ่ทันตกดินอยู่ครับนี่
คือบ่ คือ
ไส
คือห้อยคนตกน้ำบ่
ห้อยคนมาเอาอิหยังบ่
คนสิมาเอาหยัง ฮะ
ห้อยคนมาเอาหยังบ่นี่ โอ้เบิ่งนะครับน้ำบ่ทันเต็มสาอยู่
อืม คนมาหยังมาลงหยัง ตกสา ตกสาบุญขึ้นบ่ได้นะ
อุ้ยพอเจ้ามาเฮ็ดไอ้หลุมอยู่นี่นะพ่อ
มันบ่มีปูมีปลาดิแห้งหมดอีสาน
ฮะ โอ้
สาแห้งหมด ฮอดสาหน้าตรงนี้ก็แห้งหมดสุ
เบิ่งบรรยากาศครับผมมุมนี้ครับสุดยอดครับ
สุนาแต่ว่า น้องตะปังบ่แห้งเอาไป ปลาเก่าก็มีปลาไปปล่อยวางโลหนึ่งล่ะ บ่กินมันว่ามันไปจ่อยปลาคอ
ว่า เนี่ยมาเฮ็ดหลุมไว้ แม่ขน้ำปลามันสิเบิ่นนี่พอครับว่า
มันบ่มีปลา
ปีว่าในสาวซั่น
สามันก็บ่มีปลามันแห้งเนาะ
บ่
ปลาสาแห้งเลย น้ำแห้งเลย
อืม
คือว่า คือว่าตกคนตกสาบ่จัน
บัว
คือว่าคนตกสาตายบืนขึ้นบ่ได้เลย
<laughs> ผู้ใดมาผู้ใดมาปีนสาเล่น โอ้บรรยากาศ
จักแล้วทางเสียคนมา ตกสาแล้วบืนขึ้นบ่ได้
ว่าสิมาถ่ายตอนนี้พอเกี่ยวหญ้ามาบ่ทันจ้อย ตะเวนกำลังตกดินพอดีครับตอนนี้ครับ หกโมงแลงแล้วเด้คือยัง คือจังอั่น ตะเวนคือยังอยู่เทิงสูง เบิ่งนะครับ หญ้ายัง ไอ้นี่ไหม บ่ไอ้นี่เลยครับหญ้ายังเงินหลายกว่าเขาอยู่ โอ้บรรยากาศ ตอนแลงๆครับผม ที่บ้านเราไง น้ำก็บ่มีโอ้ยมึงเนี่ย หญ้ากับข้าวนี่แยกกันบ่ออกเลย อ๋อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาหน่อยหนึ่งครับ มีสาหน่อยหนึ่ง อีพ่ออีแม่เข้าไปแล้วเกี่ยวหญ้าแล้วแล้วโอ้ยมาบ่ทันเขาเจ้า อืม แห้งครับผม บ้าน บ้านพ่อแม่พี่น้องแห้งบ่ครับ ทางบ้านหมู่เจ้าแห้งบ่ นี่ทางอำเภอธวัชครับ แห้งอยู่ครับผมแห้งโคตรแห้งเลย โอ้ บ่ตกดอกมั้งฝน นี่ก็ร้านค้าครับร้านพญเด็ด เบิ่งนะครับโอ้แห้งบ่ครับผมโคตรแห้งเลยเฮ้ยหัวยังวะหัวแง่วะงาขุดแง่กินเนาะโอ้เหลืองครับไห้นี่ครับเหลืองเลยเฮียหน้าไห้นี่เหลืองโอ้แห้งครับแห้งแห้งแห้งเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งในไหหน้าเลยเอ้ยแห้งบ่บ่มีเขาเอ้ยบ่มีน้ำเลยดินี่ขนาดห้องไถว่าเป็นร่องเลยดิยังบ่มีน้ำเลยห้องไถดินี่ยังน้ำมึงบ่มีเลยโอ้มื้อนี้ก็อยู่บ้านเราใหญ่กันเด้อครับผมเดี๋ยวสิไปบ้านชายทัดอยู่ครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ่งฟาร์มงัวแล้วอยู่ไล่เฮ็ดอัปเดตฟาร์มงัวใหม่อยู่เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อกันโอ้โอ้ให้ต้นตาลต้นตาลต้นนั้นเห็นบ่ครับต้นตาลคูตอนผมเป็นเด็กน้อยโอ้ยมาปีนกินนี่นะต้นนี้เฮ้ยนี่นี่ต้นนี้ต้นกุมต้นกุมคือต้นกามเนี่ยโอ้ยพวกเนี้ยฝนไหมบ่มีเลยครับโอ้สระน้ำประมาณเครื่องสานี่ครับประมาณเครื่องสานี่แหละผมว่าโอ้โหวันมีน้ำเลยครับผมผมว่าต้องตกอีกเป็นเดือนหมดละน้ำยังสิมีโอ้เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับนี่ก็เป็นหน้าตีนบ้านครับผมหน้าติดบ้านเลยอืมอ๋อบ้านเฮาหกโมงนี่นะตะเวนยังไม่ตกดินอยู่เนาะเบิ่งน้ำครับน้ำหัวแต่เครื่องสาหนึ่งโอ้นี่สายาวครับผมนี่หน้าก็ยาวฮอดพู้นแล้วพู้นต้นเห็นกอไผ่ว่าพู้นโอ้ไกลๆพู้นนี่ต้นตาลครับต้นตาลคูต้นนี้โอ้ยผมเป็นเด็กน้อยนี่ขึ้นบักตาลกินครับสมัยเป็นเด็กน้อยโอ้โพนลานก็บ่มีแล้วครับตัดถิ้มเบิดแล้ว โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับผมฝากคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ บ่แน่ใจนะว่าหอโหวตเขาเจ้าเปิดไป ผมอยากไปถ่ายอยู่ เขาเจ้าเปิดให้ขึ้นไปบุ ครับเปิดให้ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ตอนในวิธีการที่เขาสิขึ้นไหมครับขึ้นไปเบิ่งไหมเดี๋ยวผมจะถามไอ้ ชายทัดเบิ่งอยู่ว่า มันเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นไป หรือผู้ใดรู้ว่ามันเปิดหรือบ่เปิดก็คอมเมนต์บอกผมไม่ได้ครับผมจะได้ไปถ่ายอยากไปถ่ายคลิปอยู่ครับได้มาแล้ว คันมาอีกทีนึงก็จะเป็นปีใหม่พุ่นครับบัดที่นี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ